เสบียงคือบุญกุศล พระศาสดา ทรงเปรียบความแก่ ว่าเหมือนใบไม้เหลืองจวนหล่น ความหล่นคือความตาย สัตว์ผู้ตายแล้ว ย่อมเดินทางไปสู่ปรโลก คือโลกอื่น หรือโลกหน้า ในการเดินทางไปสู่โลกหน้านี้ ควรมีเสบียง คือบุญกุศล เหมือนคนเดินทางไกล ย่อมต้องนำเสบียง มีข้าวสารเป็นต้นไปด้วย เพื่อช่วยให้ปลอดภัยจากความหิวในขณะเดินทาง ก็ทางไกลใดเล่า จะไกลเท่าสังสารวัฏ จึงจำเป็นอย่างยิ่ง อยู่ในสังสารวัฏ ที่จะต้องรวบรวมเสบียง คือกุศลไว้มากๆ คนเดินทางธรรมดา เมื่อขาดเสบียง ย่อมลำบากฉันใด คนเดินทางในสังสารวัฏ ก็ฉันนั้น เมื่อขาดเสบียงคือบุญกุศล ก็ย่อมลำบาก อยู่ในภพต่างๆ ในกำเนิดต่างๆ เมื่อเกิดเป็นคน ก็จะเป็นคนที่ลำบาก เมื่อเป็นสัตว์ ก็เป็นสัตว์ที่ลำบาก เพราะไม่มีเสบียง คือบุญกุศล เป็นเครื่องหล่อเลี้ยงอัตภาพ ในการเดินทางท่องเที่ยว อยู่ในสังสารวัฏนี้ ต้องแสวงหาเสบียง คือบุญกุศลเพิ่มอยู่เรื่อย ถ้าไม่หาเพิ่มของเก่าก็ย่อมหมดไป ของใหม่ไม่เพิ่มขึ้น มีแต่จะจ่าย ไม่มีรายได้ ของเก่าหมดไป ของใหม่ไม่เพิ่มขึ้น ความลำบาก ย่อมตกอยู่แก่ผู้เดินทางอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้น พระพุทธองค์ จึงตรัสว่า จงรีบทำที่พึ่งแก่ตน รีบพยายามเป็นคนดีเสียโดยเร็ว ถ้าเคยชั่ว หรือกำลังชั่ว ก็รีบกลับตัวเสีย ไม่มีการสายสำหรับการกลับตัว ตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่ ตราบนั้นยังกลับตัวได้เสมอ เริ่มสะสมความดี วันละเล็กละน้อย นานวันเข้า ย่อมจะพอกพูนมากขึ้นเอง การร่อยหรอทีละน้อย ทำให้หมดไปฉันใด การเพิ่มพูนทีละน้อย ก็ทำให้เต็มได้ ฉันนั้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้น ไม่ควรประมาททั้งสองด้าน คือทั้งด้านสิ้นไป และด้านเพิ่มพูน ถ้าเบื่อกับการเดินทางในสังสารวัฏ ก็ทรงสอนให้รีบกำจัดมลทินใจ กล่าวคือกิเลสให้สิ้นไป เมื่อสิ้นมลทินใจแล้ว ทางแห่งสังสารวัฏก็ขาดสะบั้นเอง ถึงปลายทางคือพระนิพพานอันบรมสุข จากทางชีวิต ท่านอาจารย์วสิน อินทสระ เพจ อาจารย์วสิน อินทสระ